พวงนมก็มีอัน
เออบ่หน่อยนะหนู
ขาบขวดนมมา
แจกมาเลยเด้นี่แจกมานำทางกัน
ครับผมโอ
เฮ็ด้กินพร้อมเอาบ่ขัวหนูขัว
อันนี้
โอ้
อันนี้
ไว้
ขวไว้ที่เอาเอา
อันนี้เอาเอาไอ้อันขวเด้อนี่เด้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เอาซุ่มขัวแล้วไหมให้
ครับผมนี่ โอ
ครับโอ้ขอบคุณ
เรากิน
้
หลายๆ
พอตะขวแล้ววังยานี่ก็ให้เราเลยเนาะ
เออ นุกพุกหมดเลยบ่ครับนี่พี่
แม่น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 นี่ล่ะไอ้อันตอกกระไดครับผม
ป้าตัว อ๋อนี่ตอตอก
แม่นตอกกาฬสินธุ์เฮาเด้
ครับอ๋อที่
นี่ตอกตอกแม่นตอกสั้นหนูตอกเซียนไอ้เมืองกองเสียงครับผม
เออ เออครับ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 
อืมนักล่าตีนหน้าเฮานี่เลยบ่ให้แวะหาไอ้ซ้ายมันก็น่าสะดอกเอาหนูมาฝากเพิ่นมันก็น่าสะดอก
เออ โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่โอ้ยผมก็ นึกว่ามันก็เลยถามมีเลือดนึกว่าพี่บ่ได้หลายปานนี้ตอนแรกผมก็เกรงใจนึกว่า
บอกอ๋อ
คือบ่ไว้ที่คือคือ
แวะตั้ง
พี่สิได้กินไสซั่นดอกเอามาให้ผมซะดิ
บ่ ตั้งตั้งใจแวะมาให้นี่แหละ
ผมก็ยังคิดๆอยู่คือกันนั่นล่ะ
เมื่อกันหน้าเดี๋ยวมามาเอาหนูมาฝากกัน ไอ้อันกันหน้าขอคำคมเรื่องตอกเพิ่นเมื่อกันหน้าสะดอกว่าเออ
ครับ เออเออครับครับโอ้โห
นี่แหละไอ้อันฝากโฆษณาเลยเด้อตอกเอา
เอาเอาจากเอาจากคำคมมาเอาจากคำคมกันหน่อย
เอาจากคำคมกันไอ้อันเอา
บ่
เอาคำคมเรื่องตอกสั้นหนูนี่เบิ่งกันนะครับผม
เอาถือตอกนะถือตอกนะถือตอกนะ
ตอกสั้นหนู
เออแม่นครับผม
อ๋อตอกสั้นหนู
แม่นเรื่องตอกสั้นหนูไอ้อัน
ได้ครับเอา ลักตอก ต้อง สารให้ดี
อ่า
เออ แต่ถ้ารัก ใส่หนูนะ ก็ต้อง ใส่มันมันเออ เอ
แก้วแก้วแก้วมันต้องต้องตอกเสียในเมืองกองสิงห์ครับผมเออเอาแก้ว
อ เออ เออครับครับเออ
จะไป
บังกันนะว่ามาหาไอ้บังกันนะว่าโอ้หนูไปขัวหนูพุกเด้
ครับเออ เออ ครับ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 อ๋อขอบ
อันนั้นนี่ บ่มีถุงใส่เด้ไอ้ถือเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวผมเอาถุงมาให้ก็ได้ขวหนูอันนี้ขวหนูสิครับครับ
ขัวขัวหนูมันก็ขัวเด้น่ะก็ได้
โอ้โอ้ได้ได้เดี๋ยวเอาจานมาใส่ครับ ครับผมได้ได้ครับ โอ้ยขอบคุณเป็นหลายๆครับดีใจมื้อนี้ได้กินขวหนูแล้ว ครับผม กินน้ำกินท่าป่ะล่ะพี่ กินน้ำกินท่าป่ะครับ
มากินน้ำมากินน้ำ
มามากินน้ำสักก่อนก็ได้ครับกินน้ำอยู่ในเฮียน
เอาถ้วยมาใส่ไป
ครับครับได้ครับ
แวะหาเหรียญน้ำเหล้ากันนะสุดก่อนกลับบ้านอยู่บ่ได้อยู่บัวขาวบ่ได้
อืม ครับ อืม ครับโอ้บัวขาว
แม่น
บัวขาวทางสมเด็จบ่
แม่น
บ้านเกิดนะนะ
กูชินอะไรบัวขาวบ่ได้
เลยสมเด็จไปอีก
โอ้โอ้บอกเพื่อนบ้านเกิดพี่นะ
แม่น
โอ้ป้าโถ
เอ้ยจังบ่อยอัน
โอ้ว่าหน่อยตัวเนี่ย
มีข้าวเหนียวบ่น่ะ
มีครับบ่ยากเลยครับ
บ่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 อันว่ามันมีข้าวเหนียวผมสิเอาให้อีกนะ
โอ้ มีอยู่มีอยู่ข้าวเหนียวมีอยู่บ่ยากดอก
เป็นไงครับผมมื้อนี้ มี ขัวหนูพร้อมมาให้อันมีแถมมาอีกพร้อมสองตัวเออคือทอดเล่าสะดอกนี่
อ่า ครับผมเออ
นี่แหละตอกกระไดตอกเซียนไอเมืองกองเสียงเลยครับผม
เออ
มือเสียงตอกกับสุดยอดเอาเอาไอ้ไอ้เราเอาไปกินนะนี่ครับผม
ครับ <laughs> ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงว่างก่อน
เอาใส่เอาใส่ถุงก่อนเอาใส่ถุง
ใส่ถุงว่างไว้ก่อนก็ได้ครับครับ ใส่ถุง
อื ยางเจียวเลย
อืมมันได้รสชาติว่าขัวมากแซ่บบ่
ห่วยซิมเบิ้งกับฝีมือผมเองเลยนี่ ฝีมือพันกี่เองเลยนี่
แม่นบ่ <laughs>
<laughs> เลยเบิ่งกันน่าสะดอก
นี่นะว่ารสชาติมันนี่
เป็นไงอันคักอยู่บ่
เข้ามาหนูนะหนูบ้านมันแซ่บมันหอมอ่ะ
อืมหอมมีดี
อืมใส่ได้อยู่ครับ
มันมันมีตัวมันมันแล้วผมเลือกขวนี่
ครับอืมแซ่บดีเว้ย
เอ้ยจัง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 เอาครับผมอันนี้ไอ้อันไว้กินเด้อนี่เด้อ
เข้าท่าอยู่ครับอืม ครับขอบคุณหลายๆอ้าย ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวจะจัดการเฮ็ดทุนมื้อแลงเลย
เอาผมสิกลับได้บาทนี่
เอาสิกลับเราบอกว่ากินน้ำกินท่าก่อนบ่พี่
ครับผม ห้วยมีอยู่ไอ้อัน
ตอกนะ
ว่ากินข้าวกินน้ำกันก่อนบ่
อะไรก็
ถ่ายภาพนิ่งพูดตอกนะ
โอ้
ให้เพิ่นโปรโมทเอารูปเพิ่นขอรูปไปโปรโมทนะ
เอา โอ้โปรโมทตอกพอดีเราขัวหนูพอดีเนาะ
บ่อัน บ่กินข้าวกินน้ำมันกันก่อนบ่พี่
ผมกินแล้วกินบางอย่าง
กินแล้ว
แม่นบ่
นี่เด้จังว่าแวะเอาหนูมา
ก็มา
โอ้ที่โอ้บ่ประมาณนั้นบ่
ส่งพร้อมเด้ เลยเบิ่งกันน่าสะดอก
กว่ากินอยู่หน้างาน
โอ้ที่ครับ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 โอ้ที่ที่
แม่น พอดีให้เราโปรโมทตอกให้พอดีแล้วว่าตอกนี่เรามีหนูพร้อมพอดีเออ
เออเออครับผม
ให้เพิ่นถือตอก ถ่ายรูปจักบาทเนี่ย
อ่า ครับแต่เอาข้างนอกว่าจะแก่งได้ดอกท่านเนี่ย
ตั้งนี้ก็ได้อัน
ครับ
ตอกไอ้พันตาไปใส่ล่ะตอกพันหมาเขาไปใส่ล่ะเส้นเบิดเอาตอกพันหมาใหม่เพิ่นไทย
อืมครับ
เบิ่งเนี่ย
ครับ อ๋อ
นี่
ครับ
นี่อันถือไปยังสีก็ได้ครับเดี๋ยว
ครับผมครับครับ นี่วะ
นั่นแล้ว เอ้ย
อ๋อเนี่ย โอ้
จังบอครับผมนี่ละ
เออ
นี่แหละครับแนวหาหนู
นี่ละแนวหาหนูแหวน
โอ้แนวหาหนูอันนี้เวลาไปเฮ็ดมันเฮ็ดจังไดจังสิได้หนู
แมน กะสั้นจังสี่ละแหวน
สั่น
แมนห้องสั้น
อ๋อ
นี่แหละครับ
อ๋อสั่น
อันนี้อันนี้อันนี้จังดังมวนของเส้นไอใบนี้ดังมวนดีดิ
เตี้ย
นี่เปลี่ยนฟังเสียงเด้อ
ครับผม โอ้เนี่ย
จังสี่แหละครับ
ครับอ๋อ
เท่านี้มันก็มาดิ
เตี้ย
แมน
โอ
เดี๋ยวพูละเศร้าสามสิบพูดดิ
้ โอ้เตี้ย
แมน
เออเป็นไปได้จั่งใดคือจัง คือหมานแท้ว่าครับ
<laughs> ห่วย
ผม
แถวเส้นอันนี้แม่อันเส้น เชียงยืนเถียนหยังไปเอาป้าเขาเฮานี่
เตี้ย
หลายดิแมน
โอ้เพราะผมบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้จักเที่ยสมัยผมมีแต่ตะกี้ผมใส่เอาใส่บ่วงเอา
มาหลายรอบเลย โอ
ครับเคย้ใส่อยู่
อันนี้พวกผมสั้นตอกครับ
ครับแม่นครับเออ
มันดังมวนอยู่นี่เนาะ
ครับเออดังดีด้วย
นี่ครับตอกนี่ครับตอกเส้นไอครับผม
โอ้เข้าท่าอยู่เนาะ
อันนี้ อันนี้ไม่ไม่กับตอกพันหมาครับผม
ครับผมอืม
อันนี้เร็วหนูมาให้อายไส้เหมือนกันนะสลอเอามือหนาจังเอาไม่หันเธอแวะมาผมยังเสียวมาให้ได้อันเด้อ
ครับผม ได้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 มากินข้าวกินน้ำกันอยู่พี่เด้อพี่
ครับผมครับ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 
ผมสิได้เตรียม
กินที่นี่ได้หรอ
ครับ
กินแล้วล่ะผมกินแล้วล่ะผมว่าสิบัง
สิได้เที่ยวนากัน อยากเขาเขาแวะแวะเขามาหาผมโลด
ครับผม
ผมสิเตรียมเขาไว้ให้ <laughs> น่าจะเพราะว่าโอ้ยครับครับอยู่ดีมีแฮงคือกันครับได้ครับ
ครับว่ายากไอ้อันเอาเอาอยู่ดีมีแห้งครับผม ให้ร่ำรวยครับผม
ครับขออยู่ดีมีแฮงคือกันครับขอ
ครับ
ถ่ายรูปเนี่ย
ครับเอาเลยครับโอ้แน่นอนแน่นอน
ได้คือผมไปหาไอ้ซะ
ครับอ่า ครับโอเคครับครับ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยได้เอ้ย ครับครับ ว่าบ่กินน้ำก่อนดิพี่ น้ำกินก็มีเด้อบ่กินบ่
ครับผมครับผม
กินน้ำก่อน
เปล่า เตรียมมาอยู่ครับ
กินน้ำกินท่าก่อนก็ได้จ้ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอันผู้ไอ้อันจะรูปตัวนั้นถ่ายอยู่ดิ
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับครับ <laughs> กินข้าวเอ้ยกินกินน้ำกินท่าบ่พี่
กิน
น้ำก็มีเด้อน้ำ
กินแหละครับไอ้อันกินแหละแล้วจัง
โอ้ที่
มาฮอดแล้วก็ได้
ว่าเอาหนูมาฝากพี่อัน
โอ้ครับครับ
ก็สิว่ามาบ่ฮอดเด้
ครับ
แก้ว
ครับผมครับ
ไอ
ใช่อยู่
้
จักรูปนะครับ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเออ
หนึ่ง
รอบไหนจะเอามาฝากไม่ได้อัน
สาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ
ขอบคุณครับ
เออครับครับท้ายถึกช็อตว่าล่ะพี่อัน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 ว่าผิดกับผิดพลาดท้ายไม่ก็ได้เด้อ
ครับครับครับ
ครับผม โอ้สิครับบัวขาวนะครับบัดนี้
ครับพวกเขา
ครับครับครับโก้
เดี๋ยวมาเรียนน้ำไหม
ครับครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย ครับผม นะครับพ่อกับกินครัวนุ่งแล้วมือนี่ ครับ ขอบคุณเป็นหลายๆครับน้องฝากโอ้ มีกำลังใจครับ ดีใจมากๆเลย
นี่กูรู้กูรู้โอ้ยบอลงว่าเฮ้ยข้างในก็ว่า
ขัวหนูครับขอบคุณเพิ่นมากๆครับเพิ่นเอามาส่งเพิ่นเอามาส่งเอามาสู่กิน เอฟ ซี จากบัวขาวครับมิกกี้ครับเพิ่นกลับแล้วขี่รถกลับบ้านกลับแล้วโอ้มันใส่หนูม่านหมานเลยครับเพิ่นเฮ็ดจังซั่น นะ มากินกินน้ำกันมากครับท่านผู้ชมครับกินน้ำกัน โอ้ หนูดงหนูพุก อืม อร่อยมาก เสียบไปครับเสียบอยู่ใส่ได้อยู่ มันใส่แค่ดอกปัว ใส่หมือหนึ่ง อันนี้ผมมาอุ่นต่ออีกจักหน่อยครับ <coughs> อุ่นแล้วจึงค่อยกิน อืม อืม ก็เจ้ามากไกล มาหาแถวทางบ้านผมครับ มาแต่แถวบัวขาวทางอำเภอสมเด็จ <laughs> โอ้ได้หนูหลายตัวแล้วครับ ซุ่มหนึ่งสิผัดเผ็ดแบบใส่ใบกะเพราครับ ตอนนี้เพิ่น สงสัยเพิ่นสิบ่ได้ <coughs> บ่ได้ใส่ใบกะเพรามั้งนี่เบิ่งท่า ใส่แต่ ใบกูด เอฟซีก็มาถามเรื่องหนูกัน <laughs> ว่าเพิ่นมัก บอกให้ไปไปซื้อตลาดเพิ่นบ่กล้าไปซื้อเพิ่นย้านมันเป็นหนูแนวอื่น <coughs> ส่วนมากเพิ่นสิมัก ก็จะใส่อยู่ทงไร่ทงนาเลยนะ ใส่ได้แล้วไปขายให้เพิ่นนะครับ แถวบ้านผมก็มีแถวตลาดดงคะแนงแถวนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ บอกเพิ่นไปซื้อแถวนี้เพิ่นบ่กล้าไปซื้อ <laughs> แต่ว่าย้านก็ ย้านมันบ่แซ่บนะครับย้านเป็นหนูแนวอื่น กินน้ำมั้ยพี่ ไปเลย
กินกันครับ
เอาเอา
ย่ายล่างก่อน กันไม่ล่างกัน
ได้ยกเขาเด้อ โอ้ย กินน้ำมันกันจะไว้กินน้ำมันสวยต่อแหละครับ เป็นช่วงเที่ยงต่อ อ้ายอิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ